ตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีสินค้าใหม่ตัวนี้ค่ะ มานำเสนอนะคะ hand toy ค่ะ ดึงแปะเล่นสนุกค่ะโอ้โหแม่ดูนะ ดึงออกมานะคะ เป็นตัวตัวแบบนี้ได้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วน้องก็จะแปะเข้าไปนะคะ ด้วยกระดานนะคะที่เป็นกระดาษแข็งนะคะ สามารถดึงสัตว์ออกมาได้ เช่น C A T cat แมวอยู่ตรงไหนลูกค่ะเขาก็จะจับคู่เข้าไปแล้วก็ติดเข้าไปได้นะคะ เวลาดึงนะคะ น้องก็จะได้พัฒนานะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้วมือนะคะ แถมเอาสัตว์ตัวนี้นะคะ มาเล่นเป็นบทบาทสมมุติได้ด้วยนะคะ เป็น creativity ได้อีกต่างหากนะคะ แล้วสามารถเรียนรู้นะคะคำศัพท์การจับคู่ไปได้พร้อมๆกันสินค้าตัวนี้ดีมากมายเลยนะจ๊ะคุณแม่วันนี้นะคะ มาให้ในราคาพิเศษ ราคาพิเศษเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายนะ ไม่ได้มีแผ่นเดียวนะ มีหลายแบบ A B ซง A B C มีหมดนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับน้องเล่นนะคะ สนุกเรียนรู้และพัฒนากล้ามเนื้อด้วยค่ะ